สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็คโตโต้คาร์ครับ
ผมบอยโตโต้คาร์ครับผม
ครับวันนี้สองคนเราก็มาในช่วงของ
รถเข้าใหม
รถเข้าใหม่อีก่แล้วนะครับผมวันนี้นะเป็นรถที่คนถามหามาเยอะคุณบอยครับ
ครับ ครับ
ครับเป็นรถ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเจ็ด ครับครับรถคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพหรือ
ครับ ใช่ครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
เอ่อเก็บงาน ครับคุณบอยครับที่เรานำรถคันนี้เข้ามาเนี่ยถ่ายรีวิวคันนี้เนื่องจากว่ารถเป็นเป็นสภาพยังไงบ้างครับผม
ครับผม ครับ คือจริงๆที่เรามาทำวัตถุประสงค์เลยเนาะที่เรามาทำช่วงรถเข้าใหม่เนี่ยคือต้องการให้ลูกค้านี่แหละ
ครับผม ครับ
ได้เห็นว่า
ครับ
เดิมๆแล้วเนี่ยที่โตโต้คาร์ของเราเนี่ยซื้อรถประมาณแบบไหนมาขายกับคุณลูกค้า
ครับ อ๋อครับผม
สภาพแบบไหน
ครับ
เออมีเฉียวชนอะไรตรงไหนไหมเออแล้วจะเก็บงานอะไรบ้างเก็บแบบไหน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับผมแล้วก็ลักษณะจะเป็นที่ว่าเอ่อใช้ระยะเวลาเก็บงานนานแค่ไหนด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็จริงๆครับคือรถคันนี้เป็นรถที่ลูกค้าเนี่ยถ้าได้ดูรีวิวแล้วนะครับสามารถซื้อนำไปใช้งานได้เลยแต่คุณบอยก็จะแจ้งรายละเอียดว่าแต่ถ้าจะเก็บงานเก็บงานช่วงไหนไปพร้อมๆกับการรีวิวไปพร้อมกัน
ครับ
นะครับผมคุณบอยครับเราเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับเริ่มจากตรงไหนดีครับ
ได้กันเลยครับก็เดี๋ยวผมพาดูในเรื่องของ body ด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม
ครับอ่า
อ่านะครับผมตัวนี้จะเริ่มที่ฝาหน้าก่อนเลยนะครับนะครับผมจะสังเกตได้ว่า ห้องเครื่องของเราเห็นไหมครับ สภาพด้านหน้าไม่ใช่ห้องเครื่องละแต่ติดจากห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้หน้าเขาสั้น
ครับ ครับ
มันจะดูได้ง่ายอย่างเงี้ยเลขตัวถังเขาจะอยู่ตรงนี้
ครับ
และพื้นเขาเนี่ยสีเดิมเลยนะครับผมสีเดิมของเขาเนี่ยมันจะไม่เงาเหมือนด้านนอก มันจะคนละสี
ครับ
คือเป็นเฉพาะรุ่นของเขาเลยนะ อย่างเวนจูรี่อย่างเงี้ยสีเขาจะเทาๆประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับผมจะเทาๆจะไม่เหมือนบางรถบางรุ่นรถสีขาวข้างในก็จะขาวรถสีดำข้างในจะดำแต่นี่จะเทาแบบนี้
ครับ ครับ
อันนี้คือเดิมๆนะครับผมฝากระโปรงหน้าอย่างเงี้ย confirm เดิมนะครับผม
ครับ
สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับผมซีลเดิมนี่ปั๊มโตต้าอย่างเงี้ยอยู่เดิมนะครับผมสี black ด้านหลังนะครับอันเนี้ยถ้าไล่มาจากเนี้ยมุมนะครับพวกนี้เขาจะมีจุด mark อยู่เห็นไหมฮะ
ครับ
สองจุดในมุมมุมแก้มนะครับผมในฝั่งขวานะครับผมแล้วก็
อันนี้เป็นแบบเดิมๆเลย
เดิมๆนะครับผมเนี่ยไล่มาสติกเกอร์มอกอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อยังอยู่
ยังอยู่และไม่มีสีอะที่ว่าไปเหลื่อมล้ำคือถ้าเกิดมีสีไปพ่นนั่นเนี่ยปกติโดยธรรมชาติแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าเขาทำสีเขาจะทำเฉพาะรอบนอก
ครับ ครับ
อ่าเขาจะไม่ไปพ่นรอบในกัน
ครับ
ด้านซับในอะไรพวกนี้เขาจะไม่พ่นกัน
ครับแต่ถ้าเกิดเราเห็นสีด้านในแสดงว่าผิดปกติแล้ว
อ่าอาจจะมีความผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่งบางคันสาเหตุอาจจะเกิดไม่ได้เกิดจากการชนแต่บางคันก็เปลี่ยนสี
ฮะ ครับ ครับ อ๋อครับ
ไอ้ที่เขาพ่นซับในกันนะครับ
ครับ
บางคนรถสีขาวอยากได้เป็นรถสีดำเขาก็สับเต็นท์ก็เรียกกลับสีหรือเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับผม
ฮะ ครับ ครับ ฮะก็อาจจะให้ไม่เห็นมอกตรงนี้
อ่าแล้วเพราะว่าสติกเกอร์ที่ผมถามว่าทำไมถึงไม่มีเหลื่อมล้ำเพราะ ถ้าเกิดว่าการลักษณะเนี่ยสติกเกอร์แบบเนี้ยมันไม่สามารถแกะได้ครับ
อืม
ถ้าแกะออกมาแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
มันติดอยู่กับตัวถังเลย
มันติดไม่อยู่แล้ว
ครับ
มันไม่สามารถจะไปติดให้เรียบเนียนได้อย่างนี้
อ่าครับ
แต่ถ้าไม่แกะมาเขาก็ต้องมีการแบบลักษณะมีกระดาษเทปกาวมาแปะมาติดแล้วก็มีการพ่นสี
อ๋อ ครับ
มันก็จะมีเรื่องของชั้นของสี
ครับ
นะครับผมมันจะไม่เรียบเนียนเหมือนอย่างนี้
ครับในเริ่มต้นก็คุณบอยบอกให้สังเกตเป็นประมาณนี้
อ่ะอันนี้เบื้องต้นไงนะครับผมอันนี้นะครับ
ครับ ครับ
อย่างนี้ อาร์ตทั้งสองฝั่งต้องมีนะครับผมนี่
อ่า
ฝั่งละจุด
ครับ
เหล็กสองชิ้นที่เวลาเขาติดกันนะครับไม่ได้เกิดจากการเชื่อมเขาจะเป็นลักษณะของการอาร์คอันนี้คืองานประกอบที่มาจาก
โรงงานเลยครับ
จากโรงงานผลิตเลยนะครับผมเงี้ยน็อตไม่มีขยับนะครับผม
นะฮะ อ๋อหัวน็อตนี่คือยังคมคมเหลี่ยมคมเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับอ่าอย่างเงี้ยเดิมๆเลยอ่ะเดี๋ยวนี้มาดูรอบนอกกันบ้างนะครับ
อันนี้คือสภาพปกติเลยนะครับ
นี่ ปกติเลยครับด้านหน้านะครับผมนี่
นะฮะคือ
รอบนอกเนี่ยถ้าทำสีอย่างที่บอกคำว่ารอบนอกคือทำสีรอบนอกเงี้ยทำไปไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมส่วนใหญ่ก็ดูว่าทำเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยอย่างของเราที่เรามาทำให้เห็นคือเราก็จะมีการทำสีเหมือนกัน
ครับ ฮะ ครับ เราเก็บงานเราก็จะทำให้
เราก็จะทำให้อย่างเงี้ยสะเก็ดหินครับนี่สาเหตุเลยเห็นไหมฮะสาเหตุที่เราจะทำสีรถคันนี้อันนี้เราลูกค้าได้เห็นไปพร้อมๆกับเราเลย
ครับ ครับ
นะครับผมเนี่ยสะเก็ดหินเล็กน้อยอันนี้ธรรมชาติของรถนะครับ มันยิ่งด้านหน้าด้านปะทะมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นอยู่แล้วนะครับผม
ครับผม อ่ะ
เนาะเนี่ย กันชนหน้า มันจะเป็นเรื่องของสะเก็ดหิน
ก็อีกเล็กน้อยอันนี้เป็นแค่สะเก็ดมอง
ใช่ครับ
ไม่ถึงเนื้อในเลยนะครับ
ใช่ครับนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกระมุมเงี้ยก็มีสะเก็ดหินนะครับ
นะฮะ ครับในส่วนนี้เอ่อเราก็จะเก็บงานให้
เราจะเก็บงานให้แล้วเดี๋ยวลูกค้าก็ดูไปพร้อมกับเราเลยว่าเราจะไล่ดูแล้วว่ามีกี่ชิ้น
นะครับ อ่า
จะต้องเก็บทั้งรอบคันไหมอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนี่อย่างนี้
อ่า ดีครับผม
ประตูหน้าขวาเนี่ยเห็นไหมฮะ ด้านข้างสะเก็ดมันก็อาจจะน้อยกว่าด้านหน้าเพราะด้านหน้าเป็นด้านปะทะ
ครับ
อ่าเนี่ยครับ
ครับเป็นเรื่องปกติของรถตู้แบบนี้นะครับเป็นรถที่สำหรับเอ่อคนส่วนใหญ่ก็ขับไปต่างจังหวัดรับคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องโดนสะเก็ดหินเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อ่าปกติครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ย มี รอยขนแมวขีดข่วนนะครับผมเนี่ยแต่ให้ดูโดยรอบว่าของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแผลสดบุบคูดอะไรเงี้ยไม่มีอ่า
อ่านิดหน่อย อ่าครับผม
นี่แหละครับนี่แหละจึงเป็นจุดประสงค์เลยย้ำอีกทีเลยนะครับผมเนี่ยอย่างนี้ครับสะเก็ดหิน เห็นไหมฮะ
โอ้น้อยมาก
ครับผมเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยนี่มัน
ฮะ
สะเก็ดกระเทาะ
ที่เราทำคือเราทำเพื่อความสวยงาม
ผ่าน ทำเพื่อความสวยงามถ้าไม่ทำนี่
ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างพี่แจ๊คนี่มองผิวเผินนี่อาจจะไม่เห็น
นะฮะถ้าคุณรอยพี่ชี้นี่ผมก็ผ่านเลยครับ
นะ ใช่ฮะเนี่ยครับเนี่ย
อ่าครับ
เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยครับเนี่ย นะครับ ถ้ากลับอย่างเงี้ยด้านหน้าแถบขวาทั้งแถบเนี่ยเราทำสีทั้งหมดอยู่แล้ว
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าไอ้แถบซ้ายแถบด้านหลังต้องทำไหมก่อนที่เราจะไปตรงนั้นเดี๋ยวเรามาไล่ดูเรื่องของยาง
ครับ อ๋อนะครับ
ยางล้อแม็กกันนะครับผมตัวนี้ยางก็ สภาพถือว่าพร้อมใช้งานนะครับผม
ครับ
ดอกเต็มนะครับ
ดอกเต็ม
ก็สองสามหมื่นโลตัวนี้วิ่งได้ก็สบายๆอยู่แล้วนะครับผม
นะฮะ แม็กก็อยู่ในสภาพเดิม
แม็กอยู่ในสภาพดีอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดออกมาเหมือนใหม่แน่นอนนะครับผม
นะฮะครับ ก็ อ่าไปไปดูด้านในกันครับ
อ่ะมาดูภายในกันบ้างนะครับผม <coughs> ภายในคันนี้ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับผม
ครับ
ไปทั้ง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวไล่มาเลยีนะผ้าหลังคา
ใช่อันนี้ขนาดป สองพันสิบเจ็ดนะเขายังดูแลได้ถึงถึงขนาดนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับนี่ ผ้าหลังคาเดิมๆเลยนะครับผมตัวนี้ ไม่มีย้วยไม่เป็นขุยนะครับผม
ครับ ฮะ
ไม่มีคราบสกปรกที่แบบฝังลึกอะไรเงี้ยไม่มีนะครับผม อ่าคอนโซลยังสวยอยู่นะครับผมตัวนี้เห็นไหมมาพร้อมกับจอ
ครับ
Android ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็มีให้มาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่า เป็นความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้รับไปนะครับผม
อ่า พวงมาลัยพวงมาลัยก็ไม่มีริ้วรอยนะ
เท่านั้นยังไม่พอ พวงมาลัยสวยอยู่แล้วครับหัวเกียร์สวยเลยนะครับผมตัวนี้เก็บมาจะมีตัวนี้
ฮะ
ผมจะ เปลี่ยนซ่อมเปลี่ยนหนังตัวนี้ให้นะครับผม ตัวในส่วนของปีกเบาะเขาเรียกปีกเบาะนะครับผม
ครับ ก็เป็นเรื่องปกติคนขึ้นลง
ตัวคนขับ ใช่ครับและคนขับเป็นตัวที่ใช้งานเยอะที่สุดอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีเปลี่ยนตัวนี้ให้นะครับผมนอกนั้นลูกค้าดูแล้วกันนะครับความเรียบร้อยของเขาแผงประตูแผงประตูนี่แทบไม่มีริ้วรอยเลย
นะ ใช่ โอ้โหสวยครับผม
เห็นไหมฮะ นี่แล้วมาดูด้านหลังนะครับผมเบาะผู้โดยสารด้านหลังตัวนี้
ฮะ ด้านหลังนี่คือโลโก้เวนจูรี่ยังอยู่เลยฮะ
ถือว่าเนี้ยบเลย อ่าผมบอกว่าเป็นเบาะเดิมๆเลยนะครับผม
ครับ
ตัวนี้ลูกค้าเดิมเขาทำพื้นมาให้ใหม่แล้วด้วย
โอ้ครับ
อ่าทำพื้นมาให้ใหม่ก็สวยดูเก๋ดีเดี๋ยวเท่านั้นยังไม่พอตัวโต๊ะคาเราพิเศษให้เลย
อืม ครับ ทำอะไรครับ
ใส่เคาน์เตอร์ให้
เคาน์เตอร์สำหรับที่วางสิ่งของให้มันดูหรูหราขึ้น
อ่ะวางแก้วน้ำได้วางโทรศัพท์ได้พร้อมที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับผม
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Type C ยู เอส บี จัดให้อีกสี่จุด
อืม
แบบ fast charge ด้วย
โตโต้คาจัดให้เลย
จัดให้เลยนะครับผมตัวนี้งานดีด้วยนะของพี่พัฒพงศ์
ฮะ คืออ๋อเหรอครับจริงๆเคาน์เตอร์ที่ทำให้สะดวกสำหรับคนเอ่อผู้โดยสารนะครับ
ครับ ใช่ครับ
วางของได้ชาร์จโทรศัพท์ได้
วางของได้วางเท้าได้วางแก้วได้
ครับ
วางโทรศัพท์สัมภาระสมุดไอพง iPad วางได้หมดแล้วครับนะครับผมเดี๋ยวจัดให้
อ๋อครับ อ่าโอเค
อ่าเพื่อการใช้งานที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมอ่าในส่วนของ
ครับสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับถ้าเกิดมาดูรถนะครับที่เราเอ่อปรับสภาพเรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับมาดูเคาน์เตอร์ด้วย
อ่าจริงๆเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูแหละเดี๋ยวไป insert ตัวอย่างให้ดูว่าหน้าตาเคาน์เตอร์เป็นยังไงนะครับผมอ่าแต่เบาะด้านหลังนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมตัวนี้ไม่ได้มีเก็บงานใดๆนะครับผม
<laughs> ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
เพียงแค่ทำความสะอาดก็ถือว่า สวยงามแล้ว
ครับ
เพราะเบาะเขาไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะครับผมอย่างที่พี่แจ็คบอกไปนะครับผมถึงแม้จะเป็นรถปีสิบเจ็ดแต่สภาพนี่
ครับ ครับ ใช่
เหมือนรถปีสองปีเลยนะครับผมแล้วเก็บงานน้อยมากคันนี้นะครับผมมีซ่อมปีกเบาะตัวเดียวเองนะครับเอาเดี๋ยวมาดูในเรื่องของ body กันบ้างนะครับผม body ด้านข้างนะครับผมพวกนี้ก็จะมี
อ่าครับผม
arc เหมือนกันนะ
ครับอันนี้อันนี้เราดู
นี่
body เนี่ยเราดูถึงโครงสร้างด้วยใช่ไหมครับ
ดูเลยครับเนี่ยตัวนี้เลยครับเพราะว่าการที่จะผ่านเข้ามาถึงโครงสร้างด้านในที่ลึกกว่านี้
ครับ
มันก็ไปตามเหตุตามผลนะพี่แจ็คสมมุติว่าอย่างเงี้ย
ครับ
ประตูเนี่ยคันนี้ประตูเดิมอยู่แล้ว
ครับ
อาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมนี่น็อตพวกนี้ไม่มีขยับนะครับ
ครับ สีเดิม
สีเดิมๆนะครับผมอย่างนี้ เอาแค่ง่ายๆว่าถ้าเรามองว่าประตูเดิมแล้วเนี่ยสมมติประตูอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ
การที่จะมีอะไรไปกระทบกระทั่งถึงซับในด้านในตรงเนี้ย
ครับ
มันต้องผ่านประตูก่อน
ครับ
อ่านะครับเขาเรียกว่าตัวคุมนะครับผมเราก็ต้องไล่ไปทีละ
อ๋อครับผม
step
ฮะ
อย่างเงี้ยประตูเดิมด้านในอย่างผมเนี่ยผมมองผมรู้แล้วว่าเดิมแต่ที่เราแกะให้ดูเราต้องการให้ลูกค้าได้เห็นกันชัดๆอีกทีหนึ่ง
ครับ เพื่อความมั่นใจ
ใช่เพราะว่าถ้าตรงนี้ไม่เดิมต้องมาดูอีกว่าไม่เดิมมันลึกไปถึงไหนอ่าในกรณีที่เราเจอแบบว่ามันไม่เดิมนะแต่อันนี้มันเดิมนะครับผมย้ำอีกทีว่าอันนี้มันเดิมก็จะมีเม็ดอาร์นี้ค่อนข้างคมชัดเลยกล้องมาดู
ครับ ครับ ฮะ ใช่ เดิม
เห็นไหมอาร์คพี่แจ็คดูหลายจุดบ้าง
อ่า ยังเม็ดอาร์คนี่ยังเรียงกันสวยงามเหมือนเลยครับ
ใช่นะครับผมพวกนี้แล้วไม่มีการซ่อมทำสีเหมือนกันฝั่งนี้เขาก็มีสติกเกอร์บอกมีเม็ดอาร์คบอกเนี่ยเป็นกลุ่มเลย
ฮะ ไม่ได้มีการแก้ไข ครับ
เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยอาร์ค มันไม่ได้มีเฉพาะจะอาร์คตะเข็บประตูอย่างนี้นะครับผม
อืม
นี่สีไม่มีเหลื่อมล้ำสติกเกอร์สติกเกอร์พวกนี้ก็แกะไม่ได้เหมือนกันกับด้านหน้าที่แจ้งนะครับผม
ฮะ
เนี่ยไม่มีไปเหลื่อมล้ำเพราะว่าถ้าสีไปเหลื่อมล้ำเนี่ยคือพี่นึกออกว่าเขาทำสีก่อน
ครับ
แล้วติดสติกเกอร์ทีหลัง
ทีหลัง
มันเลยเนียน
ครับ
แต่ถ้าเรามาทำสีอีกรอบเราไม่สามารถแกะสติกเกอร์ได้
ครับเพราะว่าสีนี่อาจจะไปกระทบไอ้สติกเกอร์ตรงนี้อ่าครับ
ใช่นั่นแหละมันก็เป็นเหมือน trick ในการดู
<laughs>
นะครับผม
ครับ ฮะ
อ่าโอเคแถบซ้าย เดี๋ยวเอ้ยนี่แถบขวาเนาะเอา
ขวาครับ
มาดูด้านหน้ากันด้วยอ่าดูกันนะดึงกันให้ครบทุกบาร์เลยครับนี่ครับนะครับ
อ่ะดูให้เห็นเลยฮะ ฮะ
อันเนี้ยเดิมๆเลยนะครับผมไม่เคยเคาะไม่เคยซ่อมไม่เคยทำสีอ่ะการันตีให้อย่างนี้เลย
เดิมๆนะครับ อ่ะโอเค
ด้านขวาเอาเดี๋ยวไปดูด้านท้ายแล้วก็แถบซ้ายกันบ้างนะครับ
อ่าครับ
นี่พาไปอย่างละเอียดเลยนะพี่แจ็ค
โอ้ คันนี้ละเอียดมากๆเลย เพราะ เพราะเนื่องจากว่าเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คุณบอยเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ ให้ดูทุกจุดกันไปเลย
นี่ สีฝาท้ายก็มีสะเก็ดหินกระเทาะบ้างนะครับผมนี่เห็นไหม จุดอย่างนี้นะครับนี่ มีริ้วรอยอย่างนี้บ้างนะครับผมนี่สะเก็ดหินนี่ เห็นไหมฮะ อาจจะเปิดฝาท้ายไปโดนอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆกระชนหลังก็จะประมาณอย่างนี้ครับนะครับ
ครับ
ขีดข่วนขนแมวนะครับผมเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เล็กๆน้อยๆแหละครับนะครับ มาดู body ด้านในกันบ้าง
อืม ด้านไหนนี่ดูสะอาดสะอ้าน
ครับ
เรียบร้อย
พูดง่ายๆผมชอบนะปูพื้นแบบนี้มานี่โดนน้ำเช็ดได้ด้วยนะครับผมแล้วก็
อ่า เรื่องฝุ่นเฟิร์นเนี่ยคือ
พูดง่ายๆพี่เช็ดถูเหมือนเหมือนกวาดบ้านเลยอะพูดง่ายๆมาทำความสะอาดง่ายนะครับผมในปัจจัยที่เขาทำมาอย่างนี้อ้าวฝาท้าย
อ๋อครับ ฮะ นี่ผมขอดูครับ
ฝาท้ายเดิมนะ
ของเดิมของเดิม
น็อตไม่มีขยับนะครับผมทั้งสองฝั่งนะซ้ายขวาอาร์คร่องน้ำต่างๆใช่ครับเนี่ยมีเหมือนกันนะครับผมร่องน้ำอาร์คนี่
ครั้งที่แล้วคุณบอยบอกให้ดูรางน้ำ
มีเหมือนกันชัดเจนเลยนะครับผมเนี่ย นี่นะครับทั้งสองฝั่งทั้งสองฝั่ง
อ่า
เห็นไหมฮะ
พูดง่ายๆคือเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เดิมๆที่ยังคงคุณภาพสามารถนำไปใช้งานได้
ครับ ใช่ครับผมพร้อมใช้งานเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเหลือแล้วจริงๆเราดูเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไปลองขับกัน
อ่าครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว confirm ให้อีกทีนึงช่วงท้ายนะครับผมอ่ะ
ครับ
ในเรื่องของสีด้านซ้าย ก็ feel ประมาณเดียวกับด้านขวาอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยมีสะเก็ดหินจุดเล็กๆมีรอยครูดบางๆเนี่ยสะเก็ดหินบางๆนะครับ
ครับ แต่เวลาที่ถ้าเกิดเราทำนี่คือเราทำแบบ
เราทำทั้งชิ้นเนี่ยถ้าเกิดมาทั้งด้านหลังด้วยแถบซ้ายด้วยนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทั้งคันเลยครับนะครับเนี่ย
ทั้งชิ้นเลย ครับ
นะครับ อ่าเนี่ยนะครับผมมีลักยิ้มบ้างมีขนแมวอย่างนี้นะครับ เนี่ยขีดข่วนอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะอ่าอย่างเงี้ย
มีลูกค้าบางท่านกลัวว่าเอ๊ะเราไปทำสีทั้งคันเนี่ยไปทำอะไรมาหรือเปล่ารถเกิดอะไรหรือเปล่าไม่ใช่
ก็นี่แหละครับลูกค้าได้เห็นไง
ทำเพื่อความสวยงาม
ใช่ครับเนี่ยลูกค้าได้เห็นก่อนแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะทำนะครับผม
นะครับ
นี่ลูกค้าได้เห็นก่อนที่เราจะทำนะครับเอานี่
อ่าด้านหลังตอนนี้ผมขอแกะช่วงนี้ตามคุณบอยก่อนนะครับ
เดี๋ยวพาดูบอดี้ให้อีก ครับนี่ เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะพี่นะ เนี่ย ผมจะไม่บรรยายเยอะแล้วนะผมให้อ่าเพราะว่าฟังเออใช่
ไม่ต้องเลยครับมันเหมือนเดิมเหมือนฝั่งนู้นเลยครับ
อ่าลักษณะการดูดูเพื่ออะไรนี่ผมไม่อธิบายแล้วอันนี้ให้ดูว่า เม็ดอาร์คเรียงเม็ดเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีเคาะไม่มีซ่อมไม่มีทำสี
อ่าเหมือนฝั่งนู้นเหมือนเดียวกัน ครับ
ทั้งคันแล้วไม่ใช่ว่าเหมือนเดิมทั้งคันพี่ทั้งด้านหน้าด้านขวาด้านหลังด้านซ้าย
ฮะ
เดิมหมดอ่ะ confirm นะครับผม
ครับ อ่าลูกค้ามั่นใจได้ เออเอ้าคุณบอย
นะครับ ครับ
จริงๆลูกค้าบอกว่าเพื่อความการันตีเนี่ยใช่ไหมฮะบางลูกค้าบางคนบอกว่าไม่รู้ล่ะยังไงมาดูรถเนี่ยก็ต้องหาบริษัทมาช่วยตรวจสอบรถอีกทีหนึ่งเพื่อ
อ่ะคือเดี๋ยวผมชี้แจงอย่างนี้นะครับผมกรณีที่ลูกค้าสามารถพาช่างมาดูได้ไหมยินดีครับพามาดูได้พาบริษัทที่เขามาตรวจสอบเช็ครถดูได้ไหมดูได้เหมือนกัน
ครับ ครับ แต่มันเสียตังค์เยอะ
อ่ะเสียตังค์แต่ว่ากำลังจะบอกว่าของเราก็มี
ครับ
มีตรวจให้พร้อมโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับผมของเราก็มี
ครับ
Google Inspection เหมือนกันนะครับผม
อืมครับ
ซึ่งถ้าใครไม่รู้จักนะครับผมเพราะตอนนี้โอ้โหมาแรงเป็นระดับหนึ่งเลยของประเทศไทยเรื่องการตรวจสภาพรถยนต์
ครับ
ไฟแนนซ์ต่างๆแบงก์ธนาคารอะไรพวกนี้
ครับ
ให้การยอมรับ
ครับ
เพราะเขามาจากญี่ปุ่นเลยอันดับหนึ่งมาเลยนะครับผมเรื่องการตรวจสอบสภาพโครงสร้างรถยนต์
ฮะ ครับ
ความพร้อมความใช้งานต่างๆเนี่ย
ครับ
สูงสุดเขาตรวจได้สามร้อยสี่สิบสี่จุด
ครับ
ลูกค้าไปจ้างเขามาตรวจรถคันใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยมีห้าหกพัน
เหรอแล้วไอ้ราคาที่บอกห้าหกพันเนี่ยบวกกับค่ารถไปแล้วหรือเปล่าที่จะขายเนี่ย
ก็ต่างหากนะฮะถ้าเกิดลูกค้าไปจ้างมาเองลูกค้าต้องจ่ายส่วนนั้นเองแต่ว่านี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายมาซื้อรถกับเรา
ครับ ฮะ คือเรา
เรามีใบ cer ให้ดู
เราจ่ายเองให้ด้วย
เราจ่ายให้ลูกค้า
อ๋อครับเพราะเพราะฉะนั้นนะลูกค้ามั่นใจได้ครับ
นะครับผม เพื่อให้ลูกค้าอ่าใช่เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจสบายใจนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะพี่แจ๊ค
ครับ
เรายังมีระบุในสัญญาให้อีกนะครับผมชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้
ครับในเรื่อง
รับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มี
รับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs> ระบุในสัญญาให้เรียบร้อย
ใช่ครับผมอ่าสามารถนำไปฟ้องร้องได้ตามกฎหมายซึ่งเราไม่ซีซัวอยู่แล้วนะครับผม
ครับ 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 อ่ามั่นใจได้เลยครับตอนนี้ครับ
อ่า ครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูเครื่องยนต์พี่แจ๊ค
ได้
แล้วเดี๋ยว ดูเครื่องยนต์เสร็จแล้วเราจะไปลองขับกัน
ครับ
อ่ะโอเคครับพี่เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกัน
ครับผม อ่าครับ
เพราะว่าตัวนี้ปกติเราจะดูจากด้านหน้าใช่ไหมไปทีเดียวแต่นี้ห้องเครื่องมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพาดู
ใช่ ครับ อ๋อครับผม
นี่ อันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับผมพี่เครื่อง
ฮะ
สามพัน ซีซีนี่ อ่ะให้กล้องดูนะครับผมเห็นความแห้งของเครื่องไหมครับ แห้งเลยนะครับผม
ครับ
นี่ไอชิ้นดำๆบนสุดเนี่ยคือฝาฝาครอบวาล์วนะครับผมตัวนี้ นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผมตัวนี้ นะครับ แล้วก็น้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมนะ
ครับ
และที่สำคัญไม่ต้องห่วงนะดีเซลของเราถึงแม้จะเป็นดีเซลหลายๆคนชอบเอาไปแต่งซิ่งกันไป map กันบ้างไป
ครับ
remap ไป
ฮะ
ใส่ชุดอุปกรณ์เสริมตกแต่งอะไรต่างๆพวกนี้กล่องกระลงกระเร่งของเราไม่นะครับของเราจะเป็นรถเดิมๆนะครับผมนี่รถเดิมๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วตัวเนี้ยเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับพูดง่ายๆว่าเครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิด
เอาเลยครับผม ฮะ ครับ
ไม่เคยซ่อมไม่เคย overhaul ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะเห็นว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูจุดสีฟ้าๆจุดอะไรพวกนี้เห็นไหมจุด
ครับ ครับ
mark จุดอะไรพวกนี้ยังอยู่ยังถือว่าเครื่องนี้สวยๆแห้งๆเลยพี่
ผมเห็นว่าคุณบอยเนี่ยครั้งแรกที่ได้รถคันนี้มาเปิดเครื่องมานี่ยิ้มเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราสักครู่มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม
อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะฟังเสียงเครื่องนี่ นี่ เป็นไง
อืม เสียงนี่คือสตาร์ทชึงเดียวติดเลย นะ
คือเสียงเครื่องนิ่งมากเห็นไหมฮะ
ครับ
รอบไม่มีสวิงนะครับผมแล้วไม่มีเสียงแทรกซ้อนจากพวกเอ่อเสียงการเคกของหัวฉีดของวาล์วอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับผมนี่แล้วเดี๋ยวผมดึงตัวนี้ให้ดูด้วย
ครับ
เป็นไงครับ
โอ้โห
กล้องไปดูใกล้ๆเลยนะครับผมไม่มีไอขึ้นไม่มี
ไม่มีไอขึ้น
ไม่มีควันขึ้นเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับ พูดง่ายๆว่าเครื่อง เพราะเสียงดีนะครับผมสภาพนี่บอกเลยว่าพร้อมใช้งาน
ครับ ครับ
เสียงแบบนี้ดีมาจากข้างในเลย
ครับ
นะครับผมเสียงลูกลอกเสียงสายพานอะไรต่างๆไม่มีแทรกซ้อนขึ้นมาเลย
ครับ
นะครับผม
แม้ถือว่าเอ่อเจ้าของที่เคยใช้รถคันนี้มาเนี่ยรักษาอย่างดีเลยนะ
อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันแทรกเข้าใหม่
ครับ อ่าครับผม
ครับแล้วก็พาดูเครื่องดูอะไรกันเสร็จเดี๋ยวเราต้องไปลองขับกันนะพี่แจ็ค
ครับผม
นะครับผมเพื่อไปดูสมรรถนะ
ครับ
ช่วงล่างนะครับผมการเอ่อกพละกำลังของเครื่องนะครับผมเอ่อการเปลี่ยนเกียร์อะไรต่างๆการทรงตัวพวกนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปกันเลยครับพี่แจ็ค
ไปกันเลยครับ
ครับ
เอาครับคุณบอยครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับเราจะเริ่มยังไงก่อนดีครับ
ครับ ก็เดี๋ยว เราขอผมขอ สำรวจภายในนิดนึงนะครับผมเกี่ยวกับระบบไฟระบบต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
โอเคนะครับผมแอร์เย็นนะพี่แจ็คนะ
อ่าครับ
อ่าวิทยุอะไรต่างๆตอนนี้เขาใส่จอ Android มาให้แล้ว
อ๋อให้เรียบร้อย
โอเคดังนะครับผม ถ้าผมเดาไม่ผิดคิดว่าน่าจะต้องมีกล้องถอยให้ด้วย นี่ไงเห็นนะ
อ๋อ
มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับผมอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมาเนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมก็เป็นความคุ้มค่าของลูกค้าไปนะครับผม
อ่าครับผมใช่
แอร์เย็นกระจกไฟฟ้านะครับผม
ใช้งานได้ตามปกติ
โอเคใช้งานได้ปกตินะครับ พับข้างไฟฟ้าอะไรก็ สมบูรณ์นะครับผมใช้งานได้เนาะ
ครับ รุ่นนี้ฟังก์ชันก็ใช้ง่ายนะเออ
ฟังก์ชันคือเป็นรถ
ใช้ง่ายไง
ใช้งานอยู่แล้วนะครับผมฟังก์ชันต่างๆที่เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยอะไรมีให้ครบครันอยู่แล้ว Airbag เอ
ครับ ครับ
บี เอส อะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูระบบเกียร์นิดนึงนะครับ
ครับ
อ่านี่ใส่เกียร์ถอยแล้วเห็นไหมไม่ไม่กระตุกนะพี่แจ็คนะไม่กระตุกนะครับ
ครับ ครับ
เดินหน้าไม่กระตุกเหมือนกันนะครับผมก็บ่งบอกได้ว่ายางแท่นเครื่องแท่นเกียร์อะไรพวกนี้ยังสมบูรณ์อยู่นะครับผม
ครับ
เนี่ยใส่ถอยหลังอีกทีก็ได้ไม่มีกระตุกไม่มีกระตุกนะครับอ่ะโอเค
อ่าครับ
อ่ะเดี๋ยวเรา ไปลองกันข้างนอกเลยนะครับ ลงหลุมลงอะไรขึ้นระนาดอย่างนี้ก็ถือว่าเงียบนะ
ครับ
เพราะว่าโชคดีหน่อยก็ในตลาดเรามันมีหลุมมีระนาดเยอะ
นะฮะ
เราสามารถอย่างเงี้ยล่องน้ำอย่างเงี้ยเราก็ลองดู นะฮะ ไม่มีเสียงแปลกปลอมนะพี่แจ็คเนี่ย
ไม่มีฮะ
เสียงกึกกักเสียงอะไรพวกเนี้ยพวกกึกกักบางทีเล็กๆน้อยๆพวกนี้บางๆบางพวกนี้มาจากแหลกนะแหลกพวงมาลัยนะครับผมอย่างเงี้ยไม่มีเลยขึ้นระนาดโดด
ครับ อ๋อครับ
พวก บูทต่างๆก็ยังถือว่ายัง firm ยังแน่นยังกระชับอยู่นะครับ เออ เหมือนรถปียี่สิบเลยอะ
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเป็นรถปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ
ครับสภาพดีสภาพดีครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่านะครับผม
ฮะ ครับ
ถือว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับผมที่เราคิดว่ามันน่าจะมีบ้างนะเล็กๆนะนี่ไม่มีเลยนะครับผม
ครับ เอ่อ อันนี้พยายามสังเกตแล้วนะ
พยายามสังเกตเลยครับที่เราขับมาสักระยะนึงแล้วด้วยนะนะครับผมออกจากที่ร้านเรามาสักระยะนึงแล้วนะครับผมก็ยังไม่เจอความผิดปกติใดๆนะครับผมเดี๋ยวลองคลิกดาวดูเนี่ยเห็นไหมคลิกดาวปุ๊บมาเลย
อ่า
นะครับผมตอนนี้เราขับร้อยแล้วนะ นะครับผมขึ้นสะพานกลับรถนะครับ เบรกเอาอยู่พี่แจ็คไม่ต้องกลัว
อัตราเร่ง
อัตราเร่งดีนะขนาดขึ้น
ถือว่า ถือว่าดีมาก
ขึ้นเนินขึ้นที่สูงด้วยนะครับผมแล้วก็รถถือว่าไม่โยนไม่ย้วยตรงตัวดีนะครับผม
นะ นี่เมื่อกี้ขึ้นเนินไม่มีอืดเลยนะ
ครับไม่อืดเลยนะครับผมกำลังดีแรงบิดดีนะครับผมตัวนี้
ฮะ
เกียร์ก็เปลี่ยน smooth นะครับผมคลิกดาวนี่ก็มาสั่งได้ดังใจนะครับผม
ฮะ
โอเคพวกเสียงผิดแปลกปลอมต่างๆก็ไม่มีแทรกซ้อนขึ้นมานะครับ
อืม
ถือว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันเลยครับพี่แจ็คที่ว่าลูกค้าคนไหนได้ไปใช้นะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม
ใช่แล้ว
สามารถพาช่างพาอะไรมาลองขับได้นะบางทีดูจากเราเออ
ครับ
เราทำงานอยู่ที่นี่ก็ต้องบอกว่าดีอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงบอกครับว่าพาช่างมาดูได้นะครับผมมาทดสอบมาลองขับก่อนเลือกซื้อก่อนตัดสินใจได้เท่านั้นยังไม่พอจริงๆนำรถเราไปเช็คศูนย์ได้ด้วย
ครับ ครับ
<laughs> ยินดีหมดเลยครับผม
ครับแต่รถหลายคันที่รีวิวที่คุณบอยรีวิวเนี่ย มีเจ้าของไปหมดแล้วนะครับ
ครับ
รอคันนี้
ก็ต้องรีบหน่อยนะครับผมใครดูคลิปใครสนใจหาอยู่รีบเลยครับผมอันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะเจ้าของเดิมนี่ก็ถือว่าดูแลรักษามาเป็นอย่างดีมากๆเลยครับ
ครับ
ไม่ว่าในเรื่องของการเก็บงานที่เห็นว่าการเก็บงานเราน้อยมากสำหรับรถคันนี้ภายในที่เราเก็บเบาะชิ้นเดียวเองนะ
ใช่ <laughs>
อย่างอื่นนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าความช้ำความโทรมต่างๆเนี่ยบางทีมันบ่งบอกได้จากภายในรถด้วย
ครับอืม
อย่างพวกนี้ริ้วรอยคอนโซลแตกหักไหมช่องแอร์มีกลิ่นบุหรี่กลิ่นอับชื้นแน่มันมันมาจากการใช้งานของของคนที่ใช้ในรถเท่านั้นนะ
ครับ ครับ
รถภายนอกมันเป็นเรื่องของการ
รถคันนี้ รถคันนี้คุณบอยมาทดสอบเราก็อยากให้คนที่สนใจอ่ะมาลองทดสอบบ้างจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ครับ
นะคุณบอย
ครับผมยินดีครับยินดีนะครับผมก็ยังไงก็ขอ confirm ไว้นะครับผมคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
อ่าครับ ครับคุณบอยครับช่วยสรุปช่วงล่างรถคันนี้หน่อยว่าวันนี้ไปขับมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับผมต้องบอกว่าสภาพเครื่องยนต์นะครับผม fit and firm เลยครับ
ครับ firm เลย
นะครับผมกำลังดีมากๆนะครับผมไม่อืดนะครับผมไม่อืดเชื่อว่าใครได้คันนี้ไปไม่ต้องไป
ครับ ครับ
remap เลยนะครับผมไม่อืดนะครับผม
ครับ ฮะ
รถพุ่งดีกำลังดีนะครับผมแล้วก็การทรงตัวโช้คต่างๆไม่มีโยนไม่มีย้วยและที่สำคัญนะครับผมเฟืองท้ายเนาะรถขับหลัง
ครับ ครับ ครับ
หลายคนเป็นกังวลคันนี้เฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับ
ครับผม
อ่าลูกปืนลงลูกปืนล้ออย่างเงี้ยไม่มีดัง
ไม่มีดัง
ช่วงล่างต่างๆอย่างที่บอกครับฟิตอยู่นะครับผมก็ถือว่าสภาพเนี่ยพร้อมใช้งานเลย
ครับ ครับ ครับผม
ส่วนในเรื่องของการเก็บงานอื่นๆนะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกไปที่เราดูกันไปเมื่อตอนต้นสีนะครับผม
ครับ ครับผม
ลูกค้าคันนี้สรุปให้ว่าเดี๋ยวเราทำให้ทั้งคันเลยนะครับผมทั้งคันเลยครับผมแล้วไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผมตัวนี้
ทั้งคันเลยนะ
เราใช้สีอย่างดีนะครับผม ทู เค แห้งช้า
ครับ
ที่สำคัญเราใช้ของนกแก้วนะครับผม
เหรอคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างครับ
แบรนด์ของนกแก้วติด top สิบ
ครับ
ในประเทศไทยนะครับผมอยู่ในต้นๆของ
ฮะ
top สิบของประเทศไทยลูกค้าลองไป
ครับผม
search ดูนะครับผม
ครับผม
คุณสมบัติแน่นอนอยู่แล้วเรื่องของความเงาความฉ่ำความวาว ความแบบทนทาน
ครับ
ยืดอายุการใช้งานนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมอย่างที่บอกครับก็
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
คือหลายคนรู้จักอยู่แล้วถ้าบอกนกแก้วรู้จักเลยนะครับผมอ่าตัวนี้สบายใจฮะโอ้โหต้นทุนก็เพิ่มไปสูงเหมือนกันแต่ยินดีครับผมยินดีนะครับผม
อ๋อครับผม สุดยอดเลยครับ <laughs> ครับ ไม่เป็นไรครับสำหรับรถคันนี้นะครับ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่
ครับ
หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับราคาที่ยังไม่ได้เก็บงานตอนนี้นะครับลูกค้าสามารถซื้อนำไปใช้งานได้เลยนะครับทางโตออโต้คาร์นะครับเสนออยู่ที่
ครับ
เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะแต่หลังจากถ้าเกิดมีการเก็บงานนะครับก็อาจจะมีปรับราคากันนิดหน่อย
ครับ ครับผม ครับ
ผมถามก่อนเลยถ้าเก็บงานเสร็จเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับผม ประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้
ยี่สิบแปด ครับผม
แต่ระหว่างการเก็บงานสามารถมาดูรถได้นะ
อ่าครับ
ลูกค้าสนใจเฮ้ยขอมาดูก่อนขอมาทดสอบมาลองขับก่อนพอดีว่างช่วงนี้ช่วงนี้
อ่า
หรือว่าต้องการราคานี้ล็อกไว้ก่อนมาได้นะครับผมยินดีเลยครับผม
ครับผม อ่า ครับสำหรับรถคันนี้นะครับลูกค้าที่ออกไปแล้วนะครับเรายังมีรับประกันการันตีสองปีหรือ
นะครับ
สองหมื่น โลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับรับกันเครื่องและเกียร์รวมทั้งหมด สอง ร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนะครับ แล้วก็ยังมีให้บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับ มีคอมเมนต์อะไรนะครับ ก็เขียนมาทาง ด้านล่างนี่นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ตอบให้นะครับสนใจคุณบอยครับ
ครับ
อยากทดลองขับรถได้ไหมครับ
ยินดีเลยครับ
นะครับ ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับ
ครับ
สำหรับรถช่วงหน้านะครับ ที่เราจะมานำรีวิวนะครับ เป็นรถอะไรนะครับ รีบนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันติดตามมานะครับ
ครับ
กดไลค์กดกระดิ่งกดมาให้หมดเลยนะครับเรายินดีนะครับสำหรับวันนี้ผมแจ็คโตโต้คาร์และคุณ
ครับ ผมบอยโตโต้คาร์ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ